ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ มารีวิวสินค้าตัวนี้ให้ดูนะครับ มันเป็นหัวแร้งใช้แก๊สนะครับ แล้วก็เป็นหัวพ่นไฟได้ด้วยนะครับ ขนาดเล็ก สำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการบัดกรีด้วยหัวแร้งที่ต้องเสียบปลั๊กแบบนี้นะครับ เราก็เสียบปลั๊กได้เลย นะครับ แล้วก็มี ฐานบัดกรี พวกนี้นะครับ อยู่ที่บ้านก็ ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ เราไม่มีไฟฟ้านะครับ เราออกไปหน้าไซต์งาน นะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงหรือแม้กระทั่งแค่เราออกไป นอกบ้านนะครับ หน้าบ้านเราลากสายไฟไม่ถึง หรือไปอยู่ในที่ที่มุมอับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วเราต้องการบัดกรี หรือต้องการใช้หัวพ่นไฟขนาดเล็ก เราจะทำยังไงนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมามาเล่นเองนะครับ ว่าง่ายๆ ผมก็เป็นช่าง ก็มันก็น่าสนใจดีนะครับ ตอบโจทย์สำหรับ หัวแร้งที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ก็มันก็จะอยู่ในแพ็กเกจอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ถอดแยกออกมาได้หนึ่งชิ้น ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ ประมาณนี้ เวลาเปลี่ยน หัวนะครับ ก็ไม่ต้องถอดไอ้ตัวนี้หรอก ก็เปลี่ยนมาใส่ ตัวนี้เป็นหัวแร้งนะครับ นี่เป็นหัวแร้ง ตัวนี้เป็นหัว หัวพ่นไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นหัวพ่นไฟให้ดูก่อน ประกอบเข้าไปนะครับ ตรงนี้เติมแก๊สเอานะครับ แก๊ส ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็สั่งผมได้นะครับ ตัวนี้หาซื้อตามตลาดนัดได้ทั่วๆไปนะครับ วิธีการเติมน้ำให้คว่ำลงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแก๊ส ด้านบนจะเป็นไอนะครับ ด้านล่างจะเป็น น้ำนะครับ ตามแรงดึงดูดของโลก ถ้ามาอยู่อย่างนี้ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะครับ เราต้องการให้น้ำแก๊สพุ่งออกไปเพื่อเข้าไปใน เจ้ากระบอกใสๆนี้นะครับ อ่ะ คว่ำลงนะครับ แล้วก็กด ดูนะครับ ดูปริมาณ นี่นะฮะ มันจะเป็นควันเย็นๆ ไม่ต้องตกใจเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะมี on off นะครับ ก็เราให้หมุน หมุนตรงนี้นะครับ ไปที่ on ด้านขวามือ ฟังเสียงนะครับ มันจะดังเสียงฟี่ฟี่ฟี่ได้ยินหรือเปล่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุด เปิดเบาๆพอนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีไฟ ตัวนี้เป็นหัวพ่นไฟได้ เป็นหัวเบิร์นได้นะครับ ผมจะเผา ตัวนี้เป็นไม้นะครับ สำหรับ เผาไม้ให้เป็นลายก็ได้นะครับ เปิดนิดนึง นะครับ นะครับ เห็น ว่าเป็นลายแล้วนะครับ สลักชื่อสลักเป็น รูปในไม้นะครับสำหรับช่างไม้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ มาควันขึ้นแล้วครับ พอแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะจับไม่ได้ซะก่อน เริ่มร้อนแล้ว ใช้ผ้าจับ ต่อไปจะมาเล่น หัวแร้งให้ดูนะครับ เหมือนกันนะครับ หมุนไปทางด้านขวามือ ฟังเสียง จุดนะครับ ไฟมันจะพุ่งออกมาด้านข้าง นะครับ เผาให้ไส้ข้างใน เป็นสีส้มนะครับ มันจะเป็นสีส้มแดง อ่า ลักษณะนี้นะครับ แล้วไฟมันจะดับไป ก็ให้เราเลี้ยงแก๊สไว้เรื่อยๆนะครับ เลี้ยงแก๊สไว้ จะแรงจะเบาก็แล้วแต่เรานะครับ ผมจะเลี้ยงไว้กลางๆนิดนึง อ่า ระหว่าง รอให้หัวมันร้อนนะครับ ผมก็จะมาตัดสายไฟ เพื่อทำการบัดกรีให้ดูนะครับ แต่ก่อนผมทำงานนะครับ บางงานต้องขึ้นไปทำงานบนฝ้าเพดานนะครับ ก็ไม่สะดวกแก่การ เอาหัวแร้งขึ้นไปเท่าไหร่นัก แล้วก็ฐานบัดกรีก็จะพกขึ้นไปก็ลำบากนะครับ แค่เอาตัวมุดขึ้นไปก็ยากแล้ว นะครับ เทคนิคการบัดกรีของผมนะครับ จะใช้สองนิ้วคีบสายไฟนะครับ อีกสองนิ้ว ทำการ จับที่ตะกั่วนะครับ แล้วก็เอาหัวแร้งเดี๋ยวเทสก่อนนะครับนี่ฮะควันขึ้นแล้วร้อนแล้วนะครับ สะบัดตะกั่วให้ดูนะครับนี่ฮะหล่นลงมาแล้ว จี้ชิ้นงานนะครับ พร้อมกับ เติมตะกั่วเข้าไปที่สายไฟ นะครับ ให้ตะกั่วเดินให้เต็ม สายไฟนะครับ ให้รอบ ทำอย่างนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับสายไฟที่เราจะเอามาต่อชนกัน ก็ให้เทคนิคการ บัดกรีสายไฟโดยไม่ต้องใช้ฐานบัดกรีนะครับ ไม่ร้อนมือด้วยนะครับ เราต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับสำหรับน้องๆหรือผู้ที่ฝึกใหม่นะครับ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ใหม่ๆ ผมก็โดน มันร้อนมันลวกนะครับ เป็นธรรมดา โอเคนะครับ จากนั้นเราจะใส่ท่อหดก็ได้นะครับ เข้าไปก่อน อ่าวิธีการต่อนะครับ ก็จับ นะครับ จุดต่อชน เข้ามาใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ หัวแร้งตัวนี้นะครับในการ บัดกรี โอเคนะครับ เราก็จะได้ รอยต่อที่ สวยงามไม่แพ้กับหัวแร้งไฟฟ้าเลย นะครับ เลิกใช้เราก็บิดหมุนปิด ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งเอามือไปจับนะครับ เพราะมันร้อนมาก เอาผ้าจับมันควันขึ้น <laughs> เออว่าจะลอง หัวเป่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวนิดนึง ใช้ครีมจับออก วางไว้บนไม้ดีกว่านะครับ ให้มัน คลายความร้อนก่อน โอเคนะครับ ก็สมมุติถ้าเราใส่ท่อหดนะครับ อ่ะผม โต๊ะช่างนะครับ มีท่อหดอยู่ ผมก็เป็นช่างหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆเหมือนกับหลายๆท่านที่เปิดมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ คงเป็น ลักษณะคล้ายๆกัน จะมีเครื่องมืออยู่เต็มบ้านเลยนะครับ มีเครื่องมืออะไรแปลกๆผมก็จะหามาใช้แล้วก็เอามาขายในราคาที่ อยู่กันได้นะครับ ไม่ได้โหดร้ายอะไร กำไรไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เราก็เอาหัวพ่นไฟเนี่ยแหละมาเผาท่อหด นะครับ ประมาณนี้ เลิกใช้แล้วก็บิดไปทางขวามือฟึบ ดับ ง่ายมากๆนะครับ แก๊สก็ยังเต็มๆอยู่นะครับ ใช้กันได้ยาวๆ โอเคนะครับ ก็เล่นเป็นแล้วสำหรับเจ้าหัวพ่นแก๊สวิธีเติมแก๊สนะครับ ใครบางคนสงสัยพี่แล้วแก๊สหมดทำยังไงครับ แก๊สหมดก็เติมนะครับ จุดไฟทำยังไงครับ ก็หมุนไปที่ on นะครับ แล้วก็เอาไฟแช็กจุดล่อ เวลาปิดทำยังไงครับ บิดมาที่ off เพื่อตัดแก๊สมันก็จะปิด เปลี่ยนหัวก็เนี่ยครับ มีหัวแร้งแล้วก็หัวพ่นไฟนะครับ ง่ายๆเท่านี้เอง มาดูสเปคอีกนิดนึงนะครับ ที่กล่องเขาเขียนไว้ว่า หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ ร้อน พอสมควร ไม่พอสมควรนะ ร้อนมากเลยล่ะ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อที่ Line ไอ ดี นี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ส่วนเบอร์โทรบางทีโทรมาผมทำงานจะไม่ได้รับสายต้องขออภัยด้วยครับ ทิ้งคำสั่งซื้อหรือ ข้อสงสัยไว้ที่ Line ไอ ดี นี้แล้วกันนะครับ แอท เอ็กซ์ เอ็ม เอช ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เอส สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็สวัสดีครับ